สบายดี FC ฝั่งลาวฝั่งไทย มาเด้อมื้อนี้เด้อกินตำ
กินไผแน่กินกับไผแน่
บอกว่าลายเด้อมันไปกิน
นี่เจ๊แต๋วผม
เจ๊แต๋วบุรพา กับทีมงานของเขาอยู่นี่
ว้าว
ตำต่างกันบ่
มามามาต่างโห
ตำซั่วนี่ตำข้าวปุ้น
ตำยังไงเนาะ
นี่คือตำซั่ว
เออ
นี่คือตำข้าวปุ้น
โอ้
มีสองอัน
ว้าว
แต่ว่าเบิ่งก็คือกันอยู่เนาะ
เอาละ
คือกันเนาะ
มาแต่ถ่ายรูปสิไลฟ์สดเพราะว่ามืดแล้วทางนี้
ยังบ่ทันไล่เลย
น้องวิไลพรเฮาคนบ่อยากว่าเพิ่นน่ะเพราะยันมันเบิดก่อน
แม่น <laughs> เบิดละจึงว้าวเด้อทุกคน
เออ
ตอนนี้กำลังกินก่อนตอนนี้นะ
เออกินกิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ย
งับเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะงับ แซ่บมากว้าว
ปลาแดกบุกดีกันนะเนาะปลาแดกเราเนาะ